ใบเตยจะได้รับเงินค่าจ้างกี่บาทประเดิมงานแรกหลังออกจากเรือนจำล่าสุดเมื่อวันที่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าใบเตยอาสยาม กลับมารับงานร้องเพลงอีกครั้งหลังจากที่ออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่าเสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้วตักตักคิดถึงจังเลย ขอบคุณหนูที่เข้มแข็งจนทำให้มีวันนี้ปะทำงานกัน ประเดิมงานแรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยกระทงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก เกาะลอยศรีราชาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบเตยอาสยาม และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม จะพามาส่องค่าตัวของใบเตยออกงานหนึ่งครั้งเธอจะได้รับเงินกี่บาท ซึ่งออกงานร้องเพลงหนึ่งครั้งใบเตยจะได้รับค่าจ้าง สามแสน บาท ค่าตัวราคานี้เคยถูกเปิดเผยออกงานเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า